บอกเลยว่าอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตตอนนี้แทบทุกบ้านจะกลายเป็นสวนป่าย่อมๆกันอยู่แล้วนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายบ้านหันมาปลูกต้นไม้กันเยอะเลยค่ะต้นไม้สวยๆงามๆรวมไปถึงจ๊ะอาสยามคนนี้นะคะสาวอารมณ์ดีขี้เล่นเธอบอกว่าอยากเปลี่ยนบ้านให้ดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะก็หาแรงบันดาลใจมาปลูกต้นไม้จัดสวนจะได้สบายใจตอนนี้บ้านรกเกือบจะเป็นป่าอยู่แล้วนะคะล่าสุดนะคะจ๊ะเขาก็เลยขออวดต้นไม้จิ๋วที่ปลูกเอาไว้ทั้งหน้ากระจกในห้องน้ำซะหน่อยนะแต่ว่างานนี้หลายคนบอกว่าดูแล้วมันอึ้งนะะคุณผู้ชมดูอันนี้ฉันไม่ได้ทะลึ่งนะไอ้ต้นไม้ต้นนั้นมันบังอะไรอยู่หรือเปล่านะคะคือมองต้นไม้ไม่พอภาพหน้าท้องมันเบลอๆในกระจกสะดุดตามากกว่าค่ะสาวจ๊ะเขียนคอมเมนต์ดักแฟนๆไว้เลยบอกเลยว่าขอร้องนะคะอย่าซูม
เฮ้ย อา
เออยิ่งห้ามก็ยิ่งยุคุณผู้ชม <laughs> ห้ามไม่ได้ค่ะซูมกันเพียบแน่ๆค่ะบันเทิงไทยรัฐขอถามถึงความรู้สึกสาวจ๊ะกันหน่อยว่ายังไงดีต้นแค่นี้บังมิดเลยเหรอ
คอมเมนต์ใน ไอ จี นะคะ ก็จะเป็นแนวเล่นๆขำๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หวั่นจะเกิดดราม่าไหม ไม่ไม่หวั่นค่ะ คือด้วยความที่ ภาพอาจจะว่ามันไม่ค่อยจะคือแบบไม่ค่อยได้เห็นอะไรมากนะคะ ก็จะเห็นแค่แบบลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราเซฟมากเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ก่อนที่จะเป็นภาพเนี้ยเราถ่ายหลายภาพมาก ใส่ เขาเรียกว่า กกนเนอะ <laughs> นะคะ แล้วก็แบบถกลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซฟแล้วค่ะ ถ้าภาพนี้นะคะที่ถ่ายกับต้นไม้ที่แบบมันเซ็กซี่เกินไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ชมเพื่อเป็นเพื่อความบันเทิงเนอะช่วงนี้ทุกคนก็เครียดนะคะจ๊ะเองก็เครียดนะคะ ก็ขำๆกันแล้วกันนะคะ
อ่ะเอาเป็นว่าขำๆไปละกันนะคะแต่ว่าดูตอบคำถามจ๊ะก็นิ่งๆอยู่นะแต่ยังดีที่ตอนท้ายมีอมยิ้มให้นิดนึงอ่ะน้องยืนยันแล้วว่าน้องใส่นะเออ
อา อา
เราคนนอกอย่าไปเถียงเขาเขาบอกว่าใส่ก็คือใส่
ใช่เพราะเขารู้
เออ
อยู่แล้ว เขารู้กับตัวเองอยู่แล้วนะ
ค่ะ